น้องครับชมพูทวีปที่ว่านี้นะครับผมจะมีการปกครองที่แบ่งอยู่สองส่วนอันนี้น้องออกข้อสอบประจำ mark ไว้นิดหนึ่งนะครับหนึ่งการปกครองแบบราชาธิปไตยนะครับชื่อก็บอกแล้วก็คือมีกษัตริย์หนึ่งองค์ถูกไหมฮะอันนี้คือ basic ที่สุดแล้วของการปกครองของทั้งโลกยุคนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับอันที่สองครับก็คือสามัคคีธรรมอันนี้ของเล่นใหม่นะของเล่นใหม่นะฮะเนื่องจากว่าในยุคนั้นเนี่ยนอกจากมีกษัตริย์ที่ปกครองมีอำนาจสูงสุดแล้วนะครับเช่นแคว้นอะไรบ้างอะแคว้นมคธใช่ไหมฮะปเสนที่โกศลแคว้นของพุทธเจ้าถูกไหมฮะอ่าเมืองกบิลพัสอ่ะก็ใช่หมดถูกไหมคือน้องนึกง่ายๆนะ สถาบันกษัตริย์เนี่ยมันคือด้วยการปกครองที่ง่ายสุดนะฮะคนสมัยก่อนเอะอะอะไรก็มีหัวหน้าคนหนึ่งใช่ไหมแล้วก็มีอำนาจถูกไหมครับก็จะเชื่อว่าพระเจ้าได้ทรงพลังบุญญาธิการสั่งสมบุญมามากมายถึงได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์ได้อู้ดีจังเลยนะฮะแล้วก็ต้องกราบกรานถูกไหมครับแต่อีกนึกแบบหนึ่งครับที่ดังเหมือนกันครับก็คือสามัคคีธรรมน้องจำไว้เลยครับมันจะอยู่ที่แคว้นเดียวเท่านั้นคือแคว้นวัชชี mark ไว้สองดอกนะครับแคว้นวัชชีครับสร้างสภาสันถาคารขึ้นมาครับทำหน้าที่เป็นสภาในการกลั่นกรองกฎหมาย หรือช่วยในการปกครองของกษัตริย์นะอ่าก็ถือว่าเฮ้ยใช้ได้นะใช้ได้นะฮะเริ่มมีแนวคิดนิดๆนะในการมีสภากึ่งๆว่าให้คำปรึกษาแล้วก็รับฟังเสียงคนอื่นบ้างที่ไม่ใช่เฉพาะตัวของกษัตริย์อย่างเดียวโอเคนะครับ